สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผมโจอีสานบ้านนาเนาะครับ เมื่อนี้ก็สิมาพามาเฮ็ดลูกดอกยิงปลาใส่เองเนาะครับเนาะ สำหรับ ผู้ใดบ่มีงบซื้อเนาะ หรือว่ามือใหม่ อยากลองเฮ็ดใส่เองเนาะครับเนาะผมก็สิ มา พามาเฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้องอันนี้ ลูกดอกที่ซื้อมาเนาะครับ มันสิเป็นจังซี่เนาะ เขาสิเชื่อมด้วยทองเหลืองครับ ทองเหลืองเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็น 40 เส้นเนาะพี่น้อง ตลับเมตร ตัวนี้เป็นลูกดอก 40 เส้นนะพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้จะเป็น 40 เส้นครับ 40 เส้น สำหรับ ตัวนี้ก็ 40 เส้นเหมือนกันผมเอาตัวไอ้ที่ซื้อมาเป็นตัวอย่างเนาะ แล้วก็ ผมเชื่อม ลวดด้วยลวดเชื่อมตัวนี้ครับ โกเบโก้นะครับ นี่ครับผม แต่ตัวนี้จะเป็น ลวด 2.6 เนาะ ลวดธรรมดา ถ้าอยากให้ เชื่อมดีก็นี่ก็เป็นลวดเชื่อมยาวาต้านะครับกล่องสีขาวตัวหนังสือสีแดงๆพี่น้อง ตัวนั้นมันสิเป็นลวดอ่อนนะครับมันสิ เชื่อมง่ายเพราะว่ามันสิติดไว้เนาะตัวนั้นเนาะครับ นี่ครับตัวนี้ผมก็เชื่อมแล้วครับ นี่ครับเฮ็ดลูกดอกใส่เองพี่น้อง ท้ายผมก็ บาก พร้อมใส่นะครับพร้อม เจียออกก็ใส่ได้เลยเนาะ ตัวนี้ผม เฮ็ดแล้วเจียแล้วครับ ว่าตรงนี้มันบ่เต็มไปได้กับบ่เป็นหยังพี่น้องเดี๋ยวแต้มใส่ไหม นี่ครับ คือกันบ่พี่น้องมันสิต่างกันแค่ สีเนาะเพราะว่าของเขาเอาทองเหลืองเชื่อมผมจะเอาเป็นเหล็กลวดเชื่อมเหล็กเชื่อมเนาะ นี่ครับ40 เส้นครับผม นี่ตัวนี้เชื่อมแล้วแต่ท่านได้ เกียร์เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิพามาเชื่อมแบบง่ายๆพี่น้อง นี่ตัวนี้ก็เป็นเหล็กแผ่นพื้นครับผมเก็บมาจากหน้างานเนาะ สิมีสองแบบ อันนี้ก็เหล็กแผ่นพื้นคือกันเนาะ ตัวนี้มันสิคดพี่น้องมันสิบ่ตรงเนาะนี่ครับ มันสิเป็นอันนี้ใส่บ่ได้ มันไปเบียดรางเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่ตรงครับ ผมลองใส่แล้วมันใส่บ่ได้เนาะ เวลาเรายิงไปเนี่ย มันไปเบียดรางครับพี่น้อง บ่ดีครับ นี่ครับตัวนี้เหล็กแผ่นพื้นคือกัน แต่มันจะตรงครับผม แนะนำคันผู้ใดอยากใส่ก็ใส่แบบนี้ครับ ตัวนี้มันจะตรงดี คือกันเลย กับเหล็กไอ้ที่เขาทำมาตัวนี้คือกัน ตัวนี้จะเป็น4 มิลครับผมน่าจะ4 มิลตัวนี้ก็4 มิลคือกัน นี่ครับ4 มิล ซ้ำกันพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาเชื่อมเนาะ ผู้ใดอยากเฮ็ดใส่ก็เฮ็ดใส่ได้ครับ คนที่เชื่อมเป็นนะครับ ถ้าเชื่อมบ่เป็นนี่มันจะบ่ ไอ ออกมาสิบ่สวยงามเนาะครับ เชื่อมเฮาบ่ต้องพอกขึ้นสูงพี่น้อง เฮาจะเชื่อมนี่ตัวนี้มันเป็นขีดอันนี้ที่ข้อออกแล้วครับ เชื่อมพอมันติดนี่เนาะครับ เชื่อมพอมันติด เดี๋ยวผมพาไปเชื่อมนะครับ เอาพี่น้องเมื่อพาเชื่อมแบบง่ายๆเนาะ นี่ครับผม เฮาบ่ต้องลากเนาะพี่น้องเนาะเฮาแต้มเฮายกแต้มยกแต้มยกนี่ครับผม มันจะง่ายครับ นี่ครับ แต้มยกแต้มยกมันจะง่าย บ่ต้องเชื่อมให้มันนูนขึ้นเนาะพี่น้องเนาะให้มันเสมอ ให้เรียบๆมาเลยเนาะครับเนาะนี่มันจะเป็นจังซี่ครับผม อีกข้างหนึ่งเขาก็หันกลับขึ้นมาก็มาแต้มคือเก่าพี่น้องเดี๋ยวตัวนี้เขาตัดออกที่หลัง เขาแต้มตัวนี้มันแล้วก่อนครับแต้ม เชื่อมบ่ยากครับผม ลองเฮ็ดใส่เองเด้อครับบ่ต้องเสียเงินซื้อพี่น้อง นี่ก็แล้วแล้วครับผม แล้วเราก็เร่งเบิ่งครับ ว่ามันคดบ่เนาะ คันคดเฮาก็เคาะนอนพี่น้อง บ่ต้องเคาะแห้งนะครับเนาะมันจะไปหลายเพราะว่าเหล็กมันร้อนอยู่ครับ นี่ครับ บ่ยากครับนี่ครับเสร็จแล้วครับหัวหนึ่ง ก็สิเหลือตรงนี้เนาะ มันก็ยาง พอเราแต้มตัวนี้แล้วเราก็ตัดเลยพี่น้อง ดัดองศาตัวนี้ให้มันได้ เงียงมันนี่เนาะดัดให้มันได้ก็เราก็ตัดออกเลยครับ สำหรับมือใหม่เด้อพี่น้องอยากเฮ็ดใส่เองก็ลองได้ครับผม บ่ยากครับ ต่อไปเฮาก็สิมาแต้ม มันก็อย่าง อยากเคาะขี่อันนี้ออกก่อนครับผม มันนู่นเนาะ หรือเราจะเจียออกจักหน่อยก็ได้พี่น้อง ถ้ามันนู่นมันสิค้ำเนาะ ต้องให้มันแนบกับเหล็กตัวนี้เนาะพี่น้อง มันจะได้องศากันพอดีครับผม ตรงนี้เราก็ เอาตัวที่มีอยู่แล้วเนี่ย มาทาบเบิ่งว่า หม่องกออย่างมันอยู่ระยะใดเนาะ เมื่อเราทาบแล้วมันอยู่ระยะนี้เราก็ขีดไว้พี่น้องขีดไว้ ขีดไว้ ได้แล้ว เอาก็เอา ตัวนี้แหละมาแต้มเลยครับ มันอยู่สมมติว่าระยะนี้ เอาก็มาแนบ จังสี่เนาะแนบลงแล้วเอาก็แต้มเลยครับ แต้มเลยเนาะ พอแต้มแล้วเราก็ เร่งเบิ่งครับ ต่อไปผมก็จะใส่ใบปัดเนาะ ใบปัดปัดเอาครับผม เลยครับ บ่โดนพี่น้อง ได้แล้วครับผม แล้วแล้วครับผม แล้วแล้วพี่น้องนี่ส่ำนี้ครับบ่ยากครับผม เอาพี่น้องหลังจากเราเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ จะมาทำไอ้ ตรงที่มัดเชือกกับกอไก่เนาะครับเนาะ ตรงท้ายมันนะครับตัวนี้ผมเชื่อมแล้วล่ะครับผม นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็น เชื่อมไอ้ปม ไอ้เมื่อมันเชื่อมพี่น้องเจียให้มันเป็นปมเนาะไว้มัดเชือกตรงท้ายลูกดอกครับผมแล้วก็เฮ็ดหมอง กอไก่เนาะ นี่ยพี่น้อง <coughs> ใส่ใบตัดบางเนี่ยครับแต่ง ตอนนี้ก็ได้มอง มัดเชือกแล้วครับผม นี่ครับ ต่อไปเราก็จะเฮ็ด มองกอไก่เนาะพี่น้อง แล้วล่ะครับผม ซ้ำนี่ครับพี่น้องบ่ยากครับ เหลือแต่ นี่เนาะ เจียหัว